สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้อง FC สุขุสุขคนครับผม สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องช้างจักรพันธ์ลำเพลิน Official นะครับ มื้อนี้นะครับพี่น้อง เฮาอยู่ที่ วัด เอียงบุขนงพระเหนืออำเภอปากช่องจังหวัดนครโคราชนะครับ วันนี้งานฟรีนะครับ งานฟรีตอนนี้อยู่หน้าเวทีคนเต็มแล้วนะครับ คนเต็มแล้วนะครับ พี่น้องครับมาครับมาครับมางานฟรี ที่ปากช่องนครราชสีมาครับ มื้อนี้รู้สึกว่า เต็นท์นี่จะอบอุ่นครับพี่น้องครับ รู้สึกว่า อัน ซ่องน้องใหม่ เพิ่นมายืนเต้นตอนมื้อนี้เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันครับพี่น้องพี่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 
ยืนเต้นแล้วค่ะล่าสุด
พี่พี่พี่ครับพี่
ล่าสุดสิขึ้นลำนำเพิ่นละ
พี่เอมี่นะครับ ช่องโมมี่ลำเพลิน Official มาทำอะไร เราไปดูกันเลย
ขึ้นลำเพลิน
ครับพี่น้องครับ กำลังเลงฝีพายครับ โอ้กำลังเลงแปลงครับ <laughs> ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงแลงครับพี่น้องครับ ตัว
ล่าสุด กัดมาแกงพี่ละหนึ่ง
ทางเข้ามาเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ เอาครึ่งหัว <coughs> โคตรคู
ทางเขามาเป็น
แกล้งโคตรคูบอ
เขา คนหลายหลายข้างนอก ย่างเขามาเหมือนย่างเขามาคนหลาย
เราจะแอคทำไมเนี่ย
เขาก็มาหอดเราแบบบ่ทันน่ะมาแต่งหน้า
รถติดมากครับพี่น้อง น้ำบ่ท่วมฝนบ่ตกแต่รถก็ติด
เพิ่นคือสิกลับมาจากกฐินนี่ล่ะ งานกฐินเนาะบัดนี้
อ๋องานกฐินบ้านเฮาบัดนี้เขาลงกรุงเทพ
เออแม่น บ่กฐินหลายๆบ้านบัดนี้เพิ่นมาโฮมกันบัดนี้วันอาทิตย์มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะวันจันทร์ก็สิเฮ็ดงาน เพิ่นก็เลยมา บัดนี้กฐินหลายหลาย หลายบ้านหลายบัดนี้เฮามาลุ้นกันวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่ง กฐินบ้านไหนจะแม่น
วันที่ 1รู้แต่ว่าหมอลำสี่คณะ
วันที่หนึ่งดูแต่ว่าหมอลำสี่คณะ
หมอลำสี่คณะครับ ตีนเพิ่มอีคอนเสิร์ตเพิ่มมาหนึ่งคณะ
แม่นบัตร100 บาทซื้อซื้อซื้อเลยค่ะ
มา100 บาท
น้องแอมน้องชนทิชา น้องแอมชนทิชา
น้องแอมชนทิชา
น้องเอมมี่สุจิตา
สื่อด้วยครับพี่น้อง
อุ้ยบ่แม่น
น้องเอมี่สุจิตาพรสายลักษณ์
น้องแอมน้องแตะน้องตอมกับน้องแม็กกี้นะคะ
ครับ
แต่ตอนนี้
มีน้องสร้างนำ
ข้างหน้าเพิ่นสิเรียนนั่นแล้ว ท่านได้แต่งตัวแล้วฮะ
หาไปซะ
น้องช้าง
เพชรดูดวงครับ
เออ ขอทายอยู่
นะ
อ๋อคนตาแหม่คนตา
คนใต้อยู่นี่
เออ
อันแรก
โอ้
อันแรก
ก็ที่มันฉันเอาอันจากนี้ของเธอไปบ่
เพราะว่าอันนี้ใช้แล้ว เห็นปะ ไม่มีใครใส่ได้แล้วอันนี้ไม่มีใครใช้
ฉันเอา อันจ้าคุณมึงรู้พี่น้องเปล่าลายจนบ่ได้เอาเอียงมาเลย
ฟ้าวหลายครับพี่น้อง
ว่ามันมาหอดนี่มันคำ
มื้อ นี้รถบัสอันคันผมนั่งมาฮอดแต่5 โมงเช้า
บ่เธอมาจากงานเลยบ่ล่ะ
ปาด ตีนผีมาก
อันนี้มาตั้งแต่เช้าอันนี้มาเลิกงานมาก็มาเลยบ่ล่ะ
5 โมงเช้าชนิดแบบว่าบ่ ถ้าเพิ่นบ่ปลุกก็บ่ลุกพี่น้อง <laughs> อากาศดีมากบนรถ
อันนี้อะไรเหรอ
นอนถวายชีวิตมากเลยวันนี้
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้สีขาว
อันนี้ขาวเหรอ
ใช่ เจ้าสีอะไรแม่ โอ้ยมันนี่ถือบึกบุกบึกโบโบ บุกเต้นครับพี่น้อง
ยืดเต้นกัน นี่ละค่ะแต่ละมือบ่ทันก็นี่ละ
เอาอีกสาวผู้หนึ่งไปใส่สาววาลินอยู่สละ
ฮะสาวศรีสะเกษ
เออสาวโนนคูนอยู่สละ
สาวโนนคูนนั่นถ่ายคลิปอยู่
แจกความสดใสอยู่บ่
แจกความสดใส
ฮะ
หัวเอิกหัวเอิก
อยู่ด้านนอกนะครับ อยากให้พี่น้องไปเบิ่งข้างนอกตอนนี้แห้งอุ้ยคนจะมาจะใส่ครับพี่น้อง
คนหลายค่ะคนหลายค่ะ
คนจะมาจะใส่โอ้
อัน
ถ้าหนาเตือน
ผู้อยู่ข้างหน้าเพิ่นบ่ฮู้ว่าลำโพงน่ะเสียงดังปานใดเพิ่นก็ไปนั่งโฮมนั่งจุ่มกันอยู่หม้องข้างหน้าลำโพงบัดนี้
เออ ตอนนี้เพิ่นว่าหัวลำโพงดังขนาดใดเพิ่นก็ไปนั่งจุ่มกันอยู่หน้าลำโพงปานนี้
คือจังมื้อนั้นแหม
นี่เดียว
อัน
อย่าบอกอย่าบอกอยู่บ่
พูดออกอันลำโพงเปิดบัดนี้พากันตื่นกันว่าซั่นเออลำโพงชอช้าง
เฮียชาติ
โอ้
เสียชาติบ้านค่ายชัยภูมิครับบ้านเดียวกัน ซอสร้างมิวสิก
ลำโพงพ่อใหญ่นนท์นี่สุดยอด
บ้านค่ายนี่มีแต่คนซื้อสร้างเนาะ
แล้วค่ะพี่น้อง
ของผมกับแป๊บเดียวไปน้องแต่งหน้าเต้น เต้นเสร็จแล้วก็ช่วงตลกก็จะแต่งหน้ารำ นะครับมันเป็นสองช่วง ในการแต่งหน้านะครับ
ไล่ดังก่อนค่ะดังบ่มี
พี่เอมี่ดังไม่มีแล้วคนอื่นดิ
ดังบ่มี ไล่ดัง
ตอนนี้คือ
ไล่มันสูง
พัดลมสู้ชีวิตมาก อ่ะ เอาเสียงไม่เงี้ยเบื่อวันนี้
มาหาขอความเห็นใจ ก็แตก
ช่องก็เลยสิปิว <laughs> นี่นะครับโดนบุก เดี๋ยวเราไปเบิ่งตอน แต่งแล้วครับพี่น้องครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับไปดูตอนแต่งเสร็จนะครับว่า พี่เอมี่หรือว่าช่องโมมี่ลำพูน Official นี่สิ เป๊ะขนาดไหนครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ครับ พี่เอมี่
นี่เหรอ
อันบน